สวัสดีครับท่านผู้ชม สรุปเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ล่าสุด ประจำวันที่ 5 สิงหาคม อัปเดตเวลา 11 นาฬิกา ที่ 1 เป็นสหรัฐอเมริกา 19 เหรียญทอง 26 เหรียญเงิน 26 เหรียญทองแดง ที่ 2 จีน 19 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง ที่ 3 เจ้าภาพฝรั่งเศส 12 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน และ 18 เหรียญทองแดง ที่ 4 ออสเตรเลีย 12 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง ที่ 5 สหราชอาณาจักร 10 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดง ที่ 6 เกาหลีใต้ 10 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง ที่ 7 ญี่ปุ่น 9 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง ที่ 8 อิตาลี 7 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง ที่ 9 เนเธอร์แลนด์ 6 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน และ 4 เหรียญทองแดง ที่ 10 เยอรมัน 5 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง 11 แคนาดา 5 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง 12 ฮังการี 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง 13 โรมาเนีย 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง 14 ไอร์แลนด์ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง 15 นิวซีแลนด์ 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง 16 สวีเดน 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง 17 ยูเครน 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง 18 โครเอเชีย 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง 19 เบลเยียม 2 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง 20 ฮ่องกง 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง 21 ฟิลิปปินส์และเซอร์เบียที่มี 2 เหรียญทองเท่ากัน และฟิลิปปินส์ยังเป็นชาติแรกจากอาเซียนที่ได้เหรียญทอง 24 บราซิล 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และ 5 เหรียญทองแดง 25 อิสราเอล 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง 26 สเปน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง 27 จอร์เจีย 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง 28 สวิตเซอร์แลนด์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 4 เหรียญทองแดง 29 คาซัคสถานและแอฟริกาใต้ มีเหรียญรางวัลเท่ากันอยู่ที่ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 31 ไต้หวันและอุซเบกิสถาน มีเหรียญทองเท่ากันอยู่ที่ 1 เหรียญทอง และ 2 เหรียญทองแดง ไฮไลท์ของทัพนักกีฬาไทยวันนี้ เวลา 20:40 น.ลุ้นเจ้าวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ ชิงเหรียญทองแบดมินตันชายเดี่ยวกับมือสองจากเดนมาร์ก เรามาคอยลุ้นกันว่าเจ้าวิวจะสามารถคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยได้หรือไม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ